สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเช่นเคยกับ Rayong On Tour ครับผมธนกรธนวชิรศิลป์นะครับวันนี้ก็อาสานะครับที่จะพาคุณผู้ชมครับมาทัวร์แล้วก็มาเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงนะฮะซึ่งถ้าพูดถึงในจังหวัดระยองแล้วนะครับสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยหลายคนมักจะนึกถึงทะเลนะครับแต่จังหวัดระยองของเรายังมีดีอีกเยอะครับไม่ว่าจะเป็นถ้ำหรือว่าจะเป็นน้ำตกนะครับซึ่งวันนี้แหละครับรายการของเราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวกันที่นี่ครับแล้วก็รวมไปถึงนะฮะสำหรับตอนนี้หลังอยู่ที่น้ำตกเขาชะเมาแล้วนะครับด้านหลังตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของ การแนะนำนะฮะชั้นของน้ำตกต่างๆนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยน้ำตกปกตินะจะมีอยู่ 8 ชั้นด้วยกันนะครับแล้วก็จะไล่ขึ้นไปนะฮะตามระยะทางที่กำหนดต่างๆ เหล่านี้นะฮะใครไปถึงชั้นสูงสุดนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รายการของเราไม่ใช่เพียงแค่กับพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่น้ำตกเขาชะเมาเท่านั้น ยังมี ถ้ำเขาวงนะฮะแล้วก็น้ำตกอื่นๆนะครับให้คุณผู้ชมได้ตามเราไปด้วยนะครับในวันนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเราไป on tour กันเลยดีกว่าครับ ด้านบนเลย อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง ถือว่าเป็นอุทยานแห่งชาติในลำดับที่ 13 ของประเทศไทยนะครับ และนับว่าเป็นป่าดงดิบที่มีความสมบูรณ์แห่งสุดท้ายของจังหวัดระยอง บนพื้นที่ 52,300 ไร่ ครอบคลุม 2 จังหวัดด้วยกัน คือเขตอำเภอแกลงอำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง และอำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีทั้งนี้เป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำธารสายสำคัญหลายสาย เพราะมีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์ มีพันไม้หลากหลายชนิด โดยอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงได้มีการประกาศจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2518 โดยลักษณะภูมิประเทศของป่าเขาชะเมานะครับ ถือว่าเป็นเทือกเขาสูงชัน สลับซับซ้อนครับ และมียอดเขาที่สูงสุดก็คือยอดเขาชะเมา สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 1,024 เมตร เป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำหลายสาย เช่น คลองระโอก คลองโพลคลองหินเพลิง เป็นต้นครับ ซึ่งลำคลองเหล่านี้นะครับ ถือว่าเป็นแหล่งต้นน้ำของลำน้ำประแส ลำน้ำสำคัญที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวระยองมาอย่างยาวนานครับ
คุณผู้ชมครับและนี่คือธรรมชาติที่สวยงามนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายๆคนครับใช้เวลาว่างในการที่จะมาพักผ่อนกันที่น้ำตกแห่งนี้นะครับกับน้ำตกเขาชะเมาไม่ใช่เพียงแค่กับเรื่องของการท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับน้ำตกเขาชะเมายังเป็นป่าดงดิบที่มีความสมบูรณ์แบบนะครับเป็นบ้านและก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นะครับและรวมไปถึงนะฮะเก็บเป็นแหล่งต้นกำเนิดนะฮะของต้นน้ำลำธารต่างๆในจังหวัดระยองอีกด้วยนะครับและนี่คือน้ำตกเขาชะเมาครับแหมเห็นไหมฮะธรรมชาติสวยงามมากมีผีเสื้อบินนะฮะสวยงามทีเดียวครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะครับคุณผู้ชม
สำหรับแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงได้แก่ ถ้ำเขาวง สิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นอย่างสวยงาม และรอการมาเยือนของนักท่องเที่ยวผู้ชอบการผจญภัย ปัจจุบันเขาวงเปิดให้เข้าชม 16 ถ้ำด้วยกัน และแบ่งเป็น 3 โซน แต่ละโซนก็จะมีความยากง่ายในการเที่ยวชมแตกต่างกันไป โซนที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมได้ง่ายที่สุดก็คือโซนที่ 1 ครับ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่ 5 เขาวง ทางเดินนับว่าไม่ลำบากมากนะครับ แต่บางถ้ำก็ต้องใช้วิธีในการคลานหรือว่าการมุดเข้าไป น้ำตกคลองปลาก้าง อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงประมาณ 4 กิโลเมตร เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ มีความยาวลดหลั่นกันประมาณ 3 กิโลเมตร ตลอดทั้งสองฝั่งทางน้ำตก เป็นป่าดงดิบ มีกล้วยไม้ป่า มีพืชพื้นล่างจำพวกว่านและเฟิร์นขึ้นปกคลุมหนาแน่น น้ำตกคลองปลาก้าง เป็นน้ำตกที่มีความสวยงามที่สุดอีกแห่งหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง ประกอบไปด้วยชั้นน้ำตกและวังน้ำต่างๆ ทั้งหมด 7 ชั้น โดยเฉพาะวังช้างผ่าน ซึ่งเป็นชั้นน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีความสวยงามที่สุดครับ อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง ยังมีบริการบ้านพักและก็จุดกางเต็นท์ให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนหย่อนใจ นักท่องเที่ยวสามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดที่คุณผู้ชมได้ชมไปนะฮะก็คือความสวยงามนะครับกับอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงที่วันนี้ Rayong On Tour ของเราพาคุณผู้ชมมาเที่ยวนะครับสำหรับการเดินทางแล้วก็เที่ยวตามธรรมชาติแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเหนื่อยแล้วก็อยากที่จะเพิ่มเติมพลังงานนะฮะที่นี่เขาก็จะมีร้านอาหารครับที่เปิดบริการกันอยู่ในทุกๆวันเลยนะครับแล้วก็มีบริการในการจัดส่งให้ถึงที่ด้วยนะครับแต่ว่าการส่งเนี่ยเขาจะจำกัดไว้นะฮะว่าจะส่งถึงน้ำตกชั้นที่1เท่านั้นทางนี้ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าอยากที่จะควบคุมนะฮะปริมาณขยะไม่ให้ทำลายธรรมชาติมากเกินไป หรือถ้าใครอยู่แล้วก็เที่ยวที่นี่แล้วเกิดรู้สึกแหมถูกอกถูกใจติดอกติดใจ อยากจะพักที่นี่นะครับก็จะมีห้องพักนะครับไม่ว่าจะเป็นบังกะโลนะฮะเป็นบ้านเป็นหลัง หรือว่าจะเป็นการกางเต็นท์ก็มีเหมือนกัน สามารถที่จะสอบถามได้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับที่แห่งนี้เลยนะครับก็ลองสอบถามข้อมูลต่างๆกันได้นะครับที่แน่ๆนะครับอย่าลืมนะครับชมรายการของเราแล้วเห็นธรรมชาติสวยๆทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นอยากจะให้คุณมาพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองมาเที่ยวเองเลยนะฮะและจะได้สัมผัสกับบรรยากาศดีๆแบบนี้แหละครับและวันนี้เหนื่อยแล้วนะฮะกับการเที่ยวของเรานะครับคงจะต้องไปเติมพลังกันหน่อยเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดมากฮะไพรชะเมานะฮะถ้าเกิดมาก็แวะเข้ามาได้เลยนะครับส่วนตอนนี้ Rayong On Tour และผมธนกรธนวชิรศิลป์ลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปทานส้มตำไก่ย่างกันครับ